Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
สวัสดีครับทุกท่านเนี่ยประกอบรายการทุกคนใช่ไหมครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟฝรั่งนะผม โอเคอะตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟอะไร PZ ครับผม โอ้ตอนนี้หัวผมไปหมดตอนนี้ก็ มาเล่นเยี่ยมๆชมเซิร์ฟฝรั่งนิดนึงนะตอนนี้ก็มีอะไรหลังนะ ARC ทุยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกสกายครับ PVP แล้วก็ PVP เดี๋ยวเราไปที่สกายกันครับผมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟของฝรั่ง อาจจะไม่กระตุกเท่าไหร่ตอนนี้ออนไลน์อยู่10คลิกขวาไปเลยเหรอ เพิ่งรู้อันนี้เป็นน่าจะเป็นสกายที่เขาบอกอะ มันกลับได้ กลับไม่ได้มีทางเดียวคือออก ครับผมก็นี่คือบล็อกล่องหนนะนี่ เป็นบล็อกล่องหนนี่นะนี่เป็นบล็อกล่องหนมันจะเห็นขอบดำๆนะสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ สวัสดี เขาไม่พูดเลย นี่เหมือนตามตลอดนี่ ก็ผมเนี่ยเราไปต่อเลยตอนนี้ลุงขีดสกายครับ ตรงนั้นมันเป็นวาร์ปครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นช็อป ไปเลยไปเราไปดูวาร์ปกันก่อนครับผม ว้าวสูงจังอ่ะดูอ่านไม่ถึงสกาย อะไร สกายบู สกายบู ไปฮะไปที่วาร์ปกันก่อนนะผม ก็ตอนช่วงนี้ไม่ได้อัพคลิปเท่าไหร่ก็อย่าลืมไปกดติดตาม คอมเมนต์นะกดไลค์ด้วย วาร์ปโอ้โห นี่ PVP นี่ก็พอโซ่ไปแข่งไม่เรียกว่าโซ่กันดีกว่า คือหลังกระโดดครับผมโอ๊ย นี่โอ้อ้าวอะไรวะ เอานี่ประตูอยู่นี่อ๋อเข้าใจแล้ว ทุกฝรั่งมันก็ดีครับช่วงนี้ก็ VPS ของเซิร์ฟไทยมันก็ไม่ค่อย แรงเท่าไหร่ มันมีปัญหาช่วงนี้เซิร์ฟไทยมัน lag กระตุกมากเลย มัน lag อ่ะมันหลุดประจำผมมันอยู่เซิร์ฟผมเล่นอยู่ เพราะ มันติดหัวนี่เอง มันติดหัว ผมนี่เอง ที่ผมเดินไม่ได้ อย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บนี่อย่างนี้ ที่ตก ไปต่ออื่นเนี่ยไม่ค่อยไหวแล้วเฮ้ยทุบไม่ได้แล้ว นี่วาร์ป ลอยไปเลย อะไรวะ นะฮะก็อย่าลืมนะดู Skyblock อะไรวะ Skyblock อย่างนี้ Skyblock ก็ Skyblock จริงด้วยไปดีกว่า นี่มันอะไร คือตัวเนี้ย นี่คือเป็นเว็บที่เขาบอกมานะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเขตสำหรับสร้างบ้านแล้วผมก็เซิร์ฟนี้จะเล่นก็ตามสบายครับผม เฮ้ยคนนี้อีกละอ้าวกระตุกอ้าว อะไรวะงง คือคนนี้อีกแล้ว นี่ไอ้ที่มันฟรีเหรอไม่ใช่นี่ช็อป มันนี่ไม่มีสักบาท ดูตังค์ไม่ได้เลยด่วน คลิกเฮีย ช็อป อ๋อเป็นขายแบบเป็นป้ายอย่างนี้อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือเป็นขายไข่ monster นะผมอันนี้ก็เป็น ขายพวกของเป็นอะไรต่างๆของ Nether ครับอันนี้เป็น อะไรหรือเปล่าโอเค นี่ก็เป็น แร่ ผมก็ไม่รู้ว่าไม่มีวิธีกลับยังไงผมก็งงตลอด กลับไปไม่รู้กลับไปยังไง รับกลับก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง DC สกอนเขียนสกายบ็อก ทับว้าว ไม่รู้ว้าว ไม่รู้ DC ไปดูกัน โอ้โหมันไดชันมาก นี่ทางเข้าโอ้ นี่ประตูขังกงนะครับ คืออะไร มันคืออะไร ผมไม่รู้เลยผมก็เพิ่งได้เล่นเซิร์ฟฝรั่ง แรกๆนะผม เดี๋ยวผมมาต่อไปนึงเนี่ยอาจจะหลุดนิดนึง ไม่เวลาออกผมไม่รู้เทียนออกอะออกจากนี่ยังไง ออกไปหาเรื่องคนอื่นนี่ ไม่รู้ดิไปไม่รู้ผมก็ออกเข้าใหม่ โอเคยังเห็นอยู่นะ มีเซิร์ฟ AI อินเทอร์เน็ต ล็อกอินด้วยนะเฮ้ยจริงๆไม่ล็อกอินหรอกนะถ้าเราล็อกอินครั้งหนึ่งนะมันไม่ต้องล็อกอินเลย นี่คือเข็มนี้ก็คือเมนูครับผมแต่เราจะไปที่ไหน ไปเซิร์ฟเวอร์ ไปคลิกไปอะไรก็อย่าง เดี๋ยวผมจะไปเขตตรงนี้แล้วกันผมจะไป ตรงนี้ นี่ มันเขียนแล้วสร้างบ้านครับผม ไปดูกันครับ ชนไปเลย ผมชนประตู ถ้าใครมาที่นี่แล้ว จะรู้สึกว่าคุณได้ game mode ครับผม แต่คุณไม่สามารถทุบอะไรได้นะในเขตของคุณนะ คุณจะต้องมาหาที่ ผมจะไปดูที่ตรงไหนดี ตรงนี้สวยมากนะ ทำได้ไงไม่รู้อะ สวยจริงๆครับผม จริงๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห ผมจะลองเล่นอันนี้ดู มันดี อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ ของไฟกัน รู้สึกว่าเขาจะพูดแบบเอาไฟกันอย่างครับผม ผมจะไปดูจุดเก็บไฟ โอ้ย สวยอ่ะ จริงๆ ทำได้ไงอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขตนี้ฝรั่งเขาให้ฟรีครับ แต่ว่า เราต้องไปหา ที่แบบเราไม่มีคนเอาแล้วอะ อย่างเงี้ย ก็คือผมรู้สึกว่าเขาจะทำลายยังไงไม่รู้เนี่ย ผมก็ทุบไม่ได้นะ รู้สึกนะ เดี๋ยวเกมต่อไปเราผมว่าจะไปเล่นตรง นี่มันกระโดดน้ำชัดๆ แต่ของฝรั่งเซิร์ฟเวอร์ฝรั่งหรือว่า เซิร์ฟเวอร์ ไม่นอกต่างประเทศมันจะเป็น เนี่ย ให้ที่กว้างๆครับผม ผมจะลองนับดู ว่าเท่าไหร่ ผมจะนับอย่างนี้ 2 3 27 28 29 มันง่ายๆนะ โคตรใหญ่อ่ะ ให้เขตโคตรเยอะ เซิร์ฟต่างประเทศเป็นเซิร์ฟที่ ดีมาก ให้เยอะด้วยนะ ผมจะลองดูว่ามีเขตที่ คนยังไม่ได้มาสร้างจริง นี่ไง ก็เลยมาเรื่องนี้อ่ะ นี่ ดูป้าย ผมจะไปสุดๆให้ดู ชิ อะไรวะ อะไรอ่ะ ฝรั่งคุยกันผมก็ไม่รู้เลย ไม่ได้ ต้องมีเสียงคนนั้นก่อนนี่จะมีป้ายบอก โอเค เราไปดูด้านในของนี่อ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะผม ต่อไว้ก่อน นี่คือ ไม่เอา music ไม่ชอบ music จะมาทัวร์เซิร์ฟฝรั่งเลยจะมาสร้างบ้านดีกว่าใหญ่จริงๆดูดิใช้ไม่ได้ดิ ใหญ่จริงๆโอ้โห เข้าใจจริงๆ game mode ดูดิโอ้โห น้ำรั่วบ้านแล้ว พี่เซียมวันนะบ้าล่ะถุยไม่ใช่ โหดูนี่เขาสร้างเขตอย่างนี้ได้ด้วย ทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ เนี่ยทำอย่างนี้ด้วย ทำได้ไงอ่ะ มีรู้สึกเขาจะสร้างแมปเอาไว้ อันนี้ก็ redstone นะผม redstone เหมือนอันนี้ผมรู้สึกเป็นอะไรวะเดี๋ยวผมจะดู นี่เป็น dispenser ครับผม โอเคไปต่อเลย นี่เป็นอเล็ก ของอเล็กซ์กิสอะไรอย่าง มีเซิร์ฟบาร์ตอนนี้เซิร์ฟอาจจะน้อยแล้วก็ไม่ต้องสนอะไรอันนี้เป็นเซิร์ฟ เดี๋ยวผมจะพาไปในเซิร์ฟที่เยอะกว่าเดิมเป็นเซิร์ฟเล่น เป็นเซิร์ฟเล่นเกมอะไรอย่างจำไม่ถูกจำไม่ได้ เดี๋ยวจะเล่นเกมสกาย TP มีคนมีแล้วอยากได้ ดูดิ ได้ที่ไปไกลเลย ทีนี้เลยผมจะไปดูให้หน่อยเซิร์ฟต่างประเทศนะผม ไม่ได้ทำนะ ผมไม่ได้โปรโมทไม่เกี่ยวครับผมมันเป็น เขาสามารถสื่อ เพราะว่าเรายังไม่ถึงเขตเราเขาก็เลยไม่ วางใช่ไหมเราต้องมาดูป้ายนี้ เราต้องมาจองที่ก่อนนะถ้าเราไม่มาจองที่เราก็ ดูไม่ได้ โอเคโอเคโอเคอะไร นี่เขาจะมีคนจองที่ไว้แล้ว อะไร ปิด เปิดแล้วรำคาญมากเลย เขาจะได้เล่นโซนนี้ก็ จริงๆอันนี้ผมไม่ได้ไม่หลอกจริงนะ อันนี้เซิร์ฟต่างประเทศทุย เซิร์ฟต่างประเทศจริงๆครับ ครับผม ผมจะเจอไหมเนี่ยจะหาที่สักที่นึง จะสร้างบ้าน เหมือนเขตให้เราสร้างบ้าน แต่ไม่ได้โปรโมทอะไรแค่ มันสนุกมาเล่นกันสนุก ดูมันเป็นอะไรละ จ้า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  ก็จริงๆนะเซิร์ฟเนี้ย ผมจะไม่บอก EP ดีกว่าแต่ว่าผมกลัวไง เนี่ยไปหาเล่นกันเองเซิร์ฟนี้ หาเล่นได้ผมไม่กลัวโอ้โหนี่ก็ทำวงจร ลูป แต่แก้วหูมาก แสบแก้วหูยังแรง ยังไม่ถึงอีก ไกลจริงๆนี่มันต้นไม้ใน นั้นหรือเปล่าใน ซิตี้บางสองหรือเปล่า ไม่ได้เล่นไม่อยากเล่นในซิตี้บางสอง โหนี่บล็อกเพชรลงไปบล็อกต่อไปมั้ง โอเคนี่เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหมี ผมจะดูหน่อยว่าเป็นอะไร น่าจะเข้าไม่ได้ เข้าได้เปิดมาเยี่ยมดูผมว่าจะเป็นอะไร ไม่เหมือนคอนโดนะ โอ้ เป็นแบบ สักอย่าง เปลี่ยนไม่ได้ โอเคเราลองขึ้นด้านบนนะขึ้นไปยังไง ขึ้นด้านบนยังไงไม่รู้ดิ เคาน์เตอร์มันรู้สึกเอาเนี่ยเจอบันไดนี่ เนี่ยนะ <coughs> โอ้ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ทำได้ไงวะ อ๋อนี่ ใส่ไฟไว้มันก็เหมาะด้านบนอ๋อเข้าใจ ทำได้ไงวะแล้ว วันนี้เป็นสีส้มอยู่แล้วอ๋อ ก็คือเขาใส่ไฟนี่เขาใส่ไฟให้มัน พอมืดก็ใส่ไฟเลย มีวงจรลูป อะไรสักอย่าง ครับ โอเค เดี๋ยวดูรายการที่ว่านึง13 นาทีละตอนนี้ เดี๋ยวอาจจะมีแค่เกมอื่นด้วยนะก็อย่าลืมไปติดตามชมนะครับผม เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่มันคืออะไร มันคืออะไรนั่น นี่มีคนสร้างรู้สึกว่าจะมีคนมาเอาไปแล้ว แน่ๆเลยนี่ จะเอ ไม่อยากได้ ไม่ได้ตอนนี้เอาละโอพีไม่ได้มันไม่เกี่ยวโอพีนี่ก็คือเขาให้เกมหมดใช้เขียนนี้ เขียนนี้นั้น EP นี้เหมือนรู้สึกหาที่สร้างบ้านเนี่ย โอ้ มีฝรั่งจริงค่ะเนี่ยเล่นอย่างเงี้ย ผมก็อย่าไปด่าเขาเลยเอาอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้ เขาให้เกมหมดฟรีอยู่แล้วไงไม่เป็นไรหรอก แต่ต้องมาเขียนนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่มาเขียนนี้ก็ไม่ได้ครับ ใช่ ก็ตอนนี้ เย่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 นั่นมัน เขาเขียนมาสร้างบ้านหรือว่าเขาเขียนมาสร้างเกมวะ ผมเริ่มงงละ ไกลมาก จะถึงไหมเนี่ยโอ้โหวางเป็นน้ำล้วนๆตรงนี้ สงสัยคงจะไม่ได้สาระเลย เขาสปาถามว่าได้ไหม ก็คือมาที่นี่ คงไม่ได้ ใช่ ที่หลังที่สร้างยังไงไม่ได้สร้างนี่หรอ สร้างแล้วจริงนะ ขอแล้วเขียนนี้พอดีเลยดิ อ๋อ น้องคนมาสร้างแล้ว ขึ้นไม่ได้มันเขียนว่าอื่นนะขึ้นไม่ได้ ใช่ สงสัยคงไม่ได้เนาะ คืออย่างนี้ที่เห็นคน เย่แล้วไง ถุยไม่ใช่อ่ะ <coughs> นี่มันถามว่าเซิร์ฟนี้ต้องสมัครไหมก็ไม่ต้อง ใส่ IP ได้เลย ถามว่าต้อง IP แท้ไหมก็ ลองติดตามดูแล้วกันว่าดีแท้หรือเปล่า ลองเดาดูแล้วกันนะผมไม่ บอก โอเคไหม ผมจะรู้สึกเขตนี้เนี่ยเอาเขตวันนี้เอาที่หน่อยอยากได้ มีคนมาเอาแล้วนี่ไปแล้วรีบไปไป ไปงานในวิชั่นมันเล่นอยู่ ปาไม่ได้ปาไม่ได้ ปาไม่ได้ปาโพชั่นไม่ได้ แสดงว่าให้วางบล็อกอย่างเดียวใช่ไหม วางบล็อกได้อย่างเดียวปาโพชั่นไม่ได้ ใช่ใช่ เรามาดู เขาทำอะไรกัน งั้น อย่าดูทำนี้มันไม่สมควรนะ วางหน้าวะ วงจรวิสโตนที่อย่างนี้ผมสร้างเยอะๆเลยเนี่ย ทำเมืองได้ที่อย่างนี้ ไม่ถึงคนเอาละ ไกลไกลไกลไป ไปจะไป ให้ไกล ไปไปโอ้โหนั่นมันสกิน ช่วงนี้ไม่ได้อัพคลิปก็เลยมาทำเอาเที่ยวเซิร์ฟเล่นนี่ ใช่ตอนนี้คนละลาย ใน บริเวณนี้ไม่ใช่อื่น ไม่ใช่เขตบ้านเขตบ้านอ่ะในเขตที่เขามาสร้างบ้านมีละลายอยู่ตรงนี้ นี่ ขี้ขวาแล้วเอาไปได้เร็ว ลิสลินดา อะไรวะ คุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นอย่างนี้กัน เดี๋ยวผมโอเคฮะเซิร์ฟก็อันนี้ผมขอไปแล้วกัน แป๊บนึงเข้าใหม่ ผมไม่รู้วิธีว่าไปว่ามาได้ เขาจะต่ออีกรอบนึงครับโอเค อย่างเงี้ยเซิร์ฟเป็นไร อ้าวงานเข้า เข้าได้แล้วใครครับมาต่อเลยฮะตอนนี้ หลังจาก เดี๋ยวเราจะไปเล่นสกายวอลนะครับผมสกายวอลนี่แหละเกม นี่เดินทะลุไปเลยทะลุเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ โอเค วิธีเล่นก็คือขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ว้าวไปนี้ปุ๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะโอ้โหนี่แบบอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยดุ้ง สะดุ้งเลย ดูตามเวลาคนนะผม โอเคนะตอนนี้ดูคนนะตอนนี้8เต็มนะตอนนี้5 4 3 2 1ถอกถอกถอกหัก มีอะไรเปิดก่อนนะผมไม่สนแล้วตอนนี้มีอะไรก็ใส่รีบใส่ก่อน รีบใส่รีบขึ้นอย่างนั้นรีบขึ้นรีบขึ้น ยังหาเซิร์ฟฮังเกอร์เกมอ่ะแต่ว่าไม่มีตอนนี้ มีไม้อยู่ที่พักที่สุดก่อน นี่แหลกกระตุกนิดนึงอะ เงียบเงียบเงียบ มีอะไรขุดได้ขุดไปก่อน มันทะลุนี่ว่ะ ผมว่าผมรู้สึกนะว่าด้านล่างนี่มันต้องมีอะไรบ้าง มันเป็นเซลล์ความรู้สึกผม เดี๋ยวไม่มีอะไรเลยอ้าวตกน้ำไปเองเฉย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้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 ตกตก โอ้ไม่ใช่อย่างนี้นี่โอเค โอเคอ้าวใครทำอะไรกับน้ำ ใครทำอะไรกับน้ำผม ใครทำอะไรกับ น้ำของผม ไม่ แพ้ วิธีใหม่ก็คือไปที่เดิมไปรอที่เดิมครับผม ก็ส่วนมากก็คือมีคนมาเล่นแน่นอนที่นี่ มีอ่านได้ครับ มีบอก แบบนี้ไม่เคยเล่นเลยด้วยดิ นี่แมปเกาะอะไรเนี่ย มันเกาะอะไรโอ้โห อะไรอะไรเริ่มละ หนึ่ง อ้าวยัง มีคนที่ นั่น5 4 3อีกหนึ่ง player ครับผมมีเข้ามาแล้ว10เหลืออีก10วิตอนนี้เหลือ5วิฮะตอนนี้5วิ3 2 1เอ็นดิวหัก นะเอ็นดิวหัก เย้ได้ชุดเกาะ ไปลุยกันเลย โอเคใส่หัวไว้ก่อนโอเคครับ มันมาแล้วมันมาบุกแล้ว เดี๋ยวต้องไปตรงกลางก่อนไหมเนี่ยมีลาวาว่ะ เสี่ยงว่ะไม่เอาไม่เอา มีลาวามันรู้สึกว่าเราเสี่ยง ต่อการโดนมาก เราสามารถขุดอะไรก็ได้ <coughs> ใช่ใช่ ใช่ครับ ผมไว้ขุดหินก่อน โอเค โอเคครับตอนนี้สติ๊กมีอยู่อะรีบทำก่อนครับ ดาบ โอเค อุ๊ยก็ มันมีดาบเนี่ยไม่ต้องละโอ เค ต้องไปเขตอื่นเราต้องไปที่อื่น โอเคมาได้แล้ว เปิดกล่อง เปิดกล่อง ไม่มี อุ๊ยมันบล็อกเพชร เอาไป เราไปข้ามหน้าหลัง อุ๊ยมันตีมันตีมันตี เลือ มันตีผมเกือบตก แล้วก็แพ้เลย ไปกันเลยมีตาสามแล้วเนี่ยไม่มีทางชนะเลยเนี่ยอ๋อแบบนี้ผมเคยเล่นละโอเค พอรู้อยู่แบบนี้เคยเล่นละฮาวิ มีคนเดียวเฮ้ยคนนึงมีภาพอีกคนนึงเหลืออีกคนนึง อ้าว ห้า ห้าแล้วก็ เอ็นวิวหัก เอ็นวิวหัก มันกระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่ต้องสนเลยมาก อย่างนี้เราต้องสวมเกราะก่อน เร็วๆผมมีดาบก็ถือดาบ ธนูไว้ก่อน เพราะว่า ผม จะไปแล้ว โอ้ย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  โอ้ยกลับบ้านครับ นี่มาถึงแล้วบ้านแล้ว นี่ ยังทันนะยังทันอยู่ตอนนี้ยังทัน ธนูมีหลายอันครับสอย สอยสอย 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 อ้าวอ้าว โอเคตอนนี้เหลือไม่เยอะนะผมรีบไปตรงกลางก่อน เพื่อไปเอาของอีกอันโอ้โหไม่ได้ สอย โอ้ นี่อาวุธของเราก็คือยาเขีย โอ้ย ยามันอื้ออื้อโอ้อื้ออื้อสลบคาที่เลย โอ้ได้ที่สองได้ที่สองได้ที่สอง มันเกาะอะไรเนี่ย มันแบบไม่โหลดอะแบบไม่โหลดมันเกาะอะไร เอือหักอีกแล้ว ไม่มีกล่องแบบนี้ไม่มีกล่องเหรอ ไม่มีกล่องใช่ไหม เช็คแป๊บโอเคไม่มีกล่องนะผม แสดงว่า มันให้เรา ขุดต้นไม้ โอเคเริ่มขุดต้นไม้เหมือน Minecraft ซิงเกิลแรกๆแล้วผม เอาสัก20 นาทีพอไหม โอ้โห26ตอนนี้เอาครึ่งชั่วโมงไปเลย ก็เดี๋ยวถ้าผมแพ้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวก็จะหยุดคลิปแล้ว โอเค แพ้เราหยุดคลิปไง บล็อกไม้ไปไหนหมด โอเคมันอยู่ หายแล้วอย่างนั้นแหละ โอเคขุด ผมจะขุดยังไง หินไม่มีเลย ไม่มีบล็อกหินเลย ไม่มีหินสักอัน สงสัยมันไม่อยู่ใต้โค ไม่มีสักบล็อกหนึ่ง ผมรอแค่นี้อยู่ ตกแน่ๆ โอ้ นี่ไงที่บอกว่าตกแน่ๆ โอเคฮะ ผมตายฮะ ตายเพราะความโง่ครับ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมนุกคุง Channel ก็ ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าอย่าลืม วันนี้สวัสดีครับ ยอ